น็อตวิศรุตเคลื่อนไหวในไอจีดีเจเพชรจ้าหลังสูญเสียอาม่าดวงใจของชีวิต ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อดีเจเพชรจ้าประกาศข่าวร้าย หลังคุณแม่หรือว่าอาม่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ได้เสียชีวิตลงแล้ว โดยดีเจเพชรจ้านั้นได้โพสต์รูปภาพขาวดำของอาม่า พร้อมกับระบุข้อความว่า RIP my super mom อยากพิมพ์ข้อความสักล้านตัว แต่แค่กดแป้นก็น้ำตาไหลไม่หยุดรักแม่มากๆนะ ชาติหน้าชาติไหนก็ขอเกิดเป็นลูกแม่เหมือนเดิมนะ ขอบคุณที่เป็นเสียงหัวเราะให้ลูกตลอดเวลา หลับให้สบายนะแม่ #รักอาม่าพี่เพชรจ้า และล่าสุดน็อตวิศรุตทายาทหมื่นล้านนั้นก็ได้เคลื่อนไหวกลาง IG ดีเจเพชรจ้า หลังได้สูญเสียอาม่าดวงใจของชีวิต โดยน็อตวิศรุตนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ร่วมไว้อาลัยว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขอให้อาม่าหลับสบายครับ